ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเหรียญ พระหลวงปู่ทวด รุ่นเปิดโลกปู่พรหมนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นเปิดโลกปู่พรหม วัดพลานุภาพจังหวัดปัตตานีนะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้านะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อนวะโลหะอยู่ในชุดทองคำ นะครับ สร้าง จำนวนน้อยนะครับ ก็ขอ นำเสนอและเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้ชมกันครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนั่งเต็มองค์แล้วก็มีลูกแก้ว ครับ ล้อมรอบด้วย เรียกว่า กนกสวยงามนะครับรุ่นนี้ ครับด้านหลังเหรียญก็จะตอกโค้ด เลขเก้านะครับแล้วก็อุแล้วก็ หมายเลขประจำองค์พระนะครับหมายเลขสิบห้าครับ ครับ ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามชม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ